5 อาชีพเสี่ยงที่รายได้ดีมาก ๆ แต่อย่าคิดว่าแน่ เพราะถ้าคุณประมาท คุณอาจจะถูก AI แย่งงานได้ใน 4 ปีข้างหน้า อ้างอิงจากข้อมูลของ Business Insider รวมไปถึงงาน World Economic Forum ที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่านักวิเคราะห์หลายคนมองตรงกันว่า อาชีพทุกวันนี้แทบจะไม่มีอาชีพไหนเลยที่มั่นคงอีกต่อไป เพราะว่าการพัฒนา AI หรือว่า Artificial Intelligence ถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว และมันก็เติบโตแบบก้าวกระโดด ในอนาคตมันจะไม่ใช่แค่ generative AI อีกต่อไป และนี่คือ 5 อาชีพเสี่ยงที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไปได้ยังไง มันเสี่ยงจริงหรือ อันดับ 1 coder โปรแกรมเมอร์หรือแม้แต่วิศวกรซอฟต์แวร์ครับ ใช่แล้วครับ หลายคนฟัง เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็พวกเขาเป็นคนคิดค้น AI ไม่ใช่หรือ แต่มันก็เป็นไปแล้วครับ จะเห็นได้ว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บริษัท tech ยักษ์ใหญ่ของโลก lay off พนักงานเป็นว่าเล่น นั่นก็เพราะว่าปัจจุบัน AI สามารถสร้าง AI ด้วยกันเองได้แล้วครับ อาชีพนี้จึงจำเป็นจะต้องเหลือแค่ cream of the crop หรือพูดง่ายๆว่าคนที่เก่งสุดๆ จริง ๆ เท่านั้น คนที่สามารถสร้าง AI ที่สร้าง AI ต่อไปได้อีกทีหนึ่ง บรรดาพวกมือสมัครเล่นมือใหม่ ที่เขียนโค้ดได้แค่จิ๊บจิ๊บแต่ไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ รอดยากครับ แต่อย่างน้อยๆ ข้อดีก็คือ คุณยังพอมีเวลาเหลืออยู่อีกอย่างน้อย 3-4 ปีในการ up skill หรือพัฒนาตัวเอง ก่อนที่ AI จะเก่งกว่าคุณนั่นเอง รีบพัฒนาซะนะ อันดับ 2 อาชีพด้าน media นักโฆษณา ผู้สร้างคอนเทนต์ หรือแม้แต่นักสื่อสารมวลชน บอกเลยครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมนุษย์มีครีเอทีฟมีจิตวิญญาณ ยังไงซะก็ทำคอนเทนต์ได้สนุกกว่า AI แต่ณตอนนี้ครับ AI กำลังเริ่มเรียนรู้ แล้วก็เลียนแบบคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเกินรอ มันจะทำทุกอย่างได้อารมณ์มากขึ้น ได้ครีเอทีฟมากขึ้น และที่สำคัญงานเนี้ยบกว่าเรา เร็วกว่าเรา ใช้คนน้อยกว่าเรา และไม่ต้องใช้เงินมาก ๆ เลย ดังนั้นอนาคตเสร็จ AI แน่นอน แต่สำหรับบ้านเราอาจจะเป็นข้อยกเว้นนะครับ เพราะว่าคนไทยชอบคอนเทนต์แปลก ๆ คอนเทนต์ตลก ๆ ที่ AI อาจจะยังเลียนแบบไม่ได้ เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปครับ อันดับ 3 นักกฎหมาย หลายคนอาจจะบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง นักกฎหมายต้องใช้ความเข้าใจในเชิงลึก อาศัยการตีความ หรือแม้แต่อาจจะต้องมีการไปเทียบฎีกาเก่าๆนะครับแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือใช้ความเข้าใจในระดับที่สูงกว่าคนทั่วไป แต่ในอนาคตครับ AI จะสามารถดึงกรณีตัวอย่างของกฎหมายที่เคยมีการตัดสินมาได้ทั่วโลก เพื่อมาทำข้อเปรียบเทียบ ดังนั้นทีมทนายความหรือว่าทีมกฎหมายที่เคยต้องสุมหัวกันเป็น 10 คน อาจจะเหลือใช้แค่ 2 คนก็เกินพอคอมพิวเตอร์ AI จะเข้ามาช่วยทดแทนในเรื่องของการเตรียมข้อมูลทั้งหมดนั่นเองครับ อันดับ 4 นักวิจัย นักค้นคว้า นักวิเคราะห์การตลาดใช่แล้วครับ เดี๋ยวนี้การจะเรียนปริญญาเอกเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างอยู่ในโลกออนไลน์ และตั้งแต่การกำเนิดเกิดขึ้นของเจ้า ChatGPT ก็ทำให้การค้นคว้าเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นหลายร้อยเท่าทีเดียว ดังนั้นนักวิจัยที่อาศัยรับจ้างวิจัยเป็นอาชีพ อาจจะถูก AI แย่งงานได้ในอนาคต เพราะใครก็สามารถเป็นนักวิจัยได้หมดนั่นเองครับ อาชีพที่ 5 อาชีพครู หลายคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าอาชีพครูต้องใช้จิตวิญญาณระดับสูง ต้องใช้ความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ดังนั้น AI ไม่น่าจะทดแทนเราได้ แต่ในปัจจุบันต้องยอมรับครับว่าครูคนหนึ่งมีความรู้ไม่เทียบเท่า AI แน่นอน AI สามารถดึงความรู้ได้จากทั่วโลก และ AI แค่ตัวเดียวก็สอนได้แทบจะทุกวิชา ในขณะที่ครูเก่งๆ คนหนึ่งสอนได้อย่างมากก็ไม่เกิน 5-6 วิชา และก็ไม่สามารถสอนได้ในทุกระดับชั้นด้วย นี่จึงเป็นข้อได้เปรียบ แต่อาชีพครูที่สอนคนให้เป็นคน อาจจะยังเป็นอาชีพที่อยู่ได้ เพียงแต่ในอนาคต ครูที่สอนเรื่องวิชาการอาจจะแพ้ AI ก็เป็นได้นะครับ หลายคนอาจบอกว่าเรื่องที่เรานำเสนอไปเป็นเรื่องที่ไกลเกินจริง แต่ผมมองว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีเวลาครับให้มนุษย์เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะในท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ยังต้องการกันและกันอยู่ เรายังต้องการให้มนุษย์ทำงานให้เราไม่ใช่ใช้แค่คอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังคำกล่าวที่ว่า AI ไม่ได้แย่งงานมนุษย์ AI แค่แย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็นเท่านั้นเอง ดังนั้นเริ่มเรียนรู้การใช้ AI ตั้งแต่วันนี้นะครับ